เหนื่อยกันหรือยังฮะ ยังยังใช่ไหมผมตะโกนแทนเลยนี่ได้ไหมฝั่งนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหดูยังไงฮะ ไม่เหนื่อย ขอบคุณครับ สาวสวนแตงสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องนางเลือลั่นดังโจดจันไปทั้งทั่วกรุง เราเข้าประกวดว่าไงจ๊ะ โอ้แม่มาจากภูเก็ตเลยเหรอฮะโอ้ยขอบคุณมากครับเดินทางมาไกลมากคนนี้นะครับน่ารักมาก อะไรนะฮะ ช่วงนี้ไม่เห็นออกโทรทัศน์เลยดูได้ครับอาทิตย์นี้ที่จะถึงนะจ๊ะวันอาทิตย์นะพรุ่งนี้เลยมั้งเนี่ยใช่หกโมงเย็นครับเพชรตัดเพชรนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครอยากเห็นผมในหน้าจอทีวีนะฮะ ช่วงนี้อยู่เพชรตัดเพชรนะจ๊ะแม่วันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะนะครับเป็นพี่ชายผู้ร่างกับบัณฑิตอยู่นะฮะนะครับตอนนี้นะครับ เอาไปกี่ถ่ายไม่แน่นขอบคุณครับ อ่าถ่ายรูปมา อ่าหนึ่งสองสามแชะ แม่วันนี้ไม่มาเลยเดี๋ยวไปครับ รอเพลงใหม่ออกก่อนครับเดี๋ยวไปเยือนแม่วันนี้แน่นอนครับถ้าใครคิดถึงนะ นะครับว่าไงจ๊ะอุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขออนุญาตขออนุญาตรับช่อสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะมาฟังเพลงกันต่อเลยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้เนียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมกรีนา พูดจาภาษา ขแมรขอดูสเต็ปลีลาทุกคนหน่อยเลยเชื่อ เอิงเอ้ยเนียงลอ สนอเสียงซอคงคำรายรำงามแท้ โอ้เจิดเอ้ยเจิด อายลงหักสาวขแม่ หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา ปริมจอบปริมปริมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพากระนบจึงต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่าบองสลัน ตบรางวัลให้รางวัลแดนเซอร์ได้นะฮะ น่ารักมากแต่ละคน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน กับใครวอพ่อสุริยะระวรมัน ขอเนียงเจ้านั้น สลันละบองพ้องสักคน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอโคเสียงกลองโทนยังคงไม่มนบอกเคยสางสา พร้อมกันพรึมจบพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพากระนบจึงต้องรำตักกะแตนละตั้งข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่า บอง สลาน ขอบคุณครับ มาในแนวอีสานกันบ้าง นะ อันนี้คุณแม่เป็นอะไรกับแดนเซอร์หรือเปล่าครับ ไม่เปล่าใช่ไหม อ๋อคิดว่าเป็นลูกชายอุ้ยสองคนเลยนะคุณแม่มีลูกแฝดเหรอ อะไรนะฮะ ขอขึ้นบนเวทีเลย คุณแม่ขึ้นมาทำอะไรก่อน คุณแม่จะขึ้นมาทำอะไรฮะ คุณแม่ขึ้นมาลำเหรอ แม่เป็นแดนเซอร์ด้วย นี่ครับโอ้ยคุณแม่ ลูกน้องเยอะอย่าบอกนะข้างหลังคุณแม่นี่ทีมแดนเซอร์แม่หมดเลย ขอบคุณครับ ได้ครับ